บีมทำธุรกิจโรงงานนะครับ แล้วก็ขายของออนไลน์หลายอย่างมากๆเลยนะครับ ในสถานการณ์นั้นเนี่ยบีมไม่ได้มีผลกระทบเลย ก็เลยอยากจะมาแชร์ ห้า ข้อสำคัญนะครับ ที่จะทำให้ลูกค้าเนี่ย ติดนะครับ ไม่ว่าเราไปหยิบจับทำธุรกิจอะไรก็ประสบความสำเร็จสำเร็จตลอดนะครับ ตลอดกาลเลยก็ว่าได้นะครับ ข้อแรกกันนะครับผม เราจะต้อง พร้อมที่จะให้คำแนะนำกับลูกค้าอย่างตรงไปตรงมานะครับ ไม่ว่าเราจะทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ ขายอะไรก็แล้วแต่ เราจะต้องบอกถึงข้อดีข้อเสียนะครับ ของสินค้าตัวนั้นๆ ให้กับลูกค้าเนี่ย แบบว่าทุกข้อเลยนะครับ ไม่ต้องกัก ไม่ต้องปิดบังใดๆเลยนะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่าลูกค้าเนี่ยเขาจะต้องการรู้นะครับ เกี่ยวกับ ข้อมูลของตัวสินค้าให้มากที่สุด ถ้าเขาได้รับสินค้าไปอ่ะแล้วเกิดมันไม่ได้ตรงตามที่เขาต้องการหรือเอ่อตามที่เขาคาดหวังเนี่ย มันก็ทำให้เราอ่ะขายสินค้าให้กับเขานะครับ ได้เพียงแค่หนึ่งครั้งเท่านั้น แล้วเขาก็ไม่มาเป็นลูกค้าเราต่อไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งแรกนะครับที่เราจะต้องบอกเขาก็คือข้อเสียก่อนเลยนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ค่อยตามมาที่ข้อดีนะครับผมลูกค้าได้เตรียมใจไว้ก่อนว่าเออเขาจะต้องรับมือให้ได้ถ้าสินค้ามันเป็นแบบนี้แบบนี้นะครับ เราจะได้ไม่เสีย เอ่อเครดิตนะครับผม ข้อต่อมานะครับ การที่ไม่ได้หวังหรือกดดันลูกค้าเพื่อที่จะได้ออเดอร์นั้นๆนะครับ เพราะอะไรครับในการที่เรานำเสนออะไรไปก็แล้วแต่ เราไม่ต้องไปหวังหรอกว่าลูกค้าเขาจะมาซื้อ ว่าจะต้องซื้อแน่นอนนะครับ มันจะเป็นการที่ กดดันลูกค้าให้ลูกค้าไม่มีความสบายใจนะครับ แล้วมันรู้สึกแย่กับตัวเราด้วยนะครับ ถึงเราจะได้ยอดขายแต่เราก็ไม่สบายใจไปด้วยในการที่เขาซื้อสินค้าแบบไม่เต็มใจเนาะ ข้อต่อมานะครับ ให้เราทำนะครับมากกว่าที่ลูกค้าคาดหวังครับ เวลาที่ลูกค้าเนี่ยเขาเอ่อเชื่อเราละ ซื้อกับเราละ เราก็เวลาเราทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ สิ่งที่เราทำมากกว่าหน้าที่เนี่ยในในเรื่องที่ดีนะครับ มันจะทำให้ลูกค้าเนี่ยเกิดความประทับใจ แล้วก็มั่นใจในตัวเราว่าเออเราสามารถตอบโจทย์เขาได้แบบว่า เออทำให้เขาเต็มที่โดยที่เขาไม่ต้องมา เออ ไม่ต้องมาพูดหรือต้องมาขอเลยนะครับ เราทำให้แบบว่า เต็มที่เลยนะครับทำให้ลูกค้าเนี่ยรักเรา แล้วก็จะเป็นลูกค้าที่จงรักภักดี ต่อมานะครับผมมีความซื่อสัตย์จริงใจกับลูกค้านะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะการซื่อสัตย์และจริงใจกับลูกค้าเนี่ยจะทำให้ลูกค้าเนี่ย เอ่อเชื่อมั่นในตัวเรานะครับ ไม่ว่าเราไปขายสินค้าอะไรก็สามารถขายได้หมดนะครับผมไม่ว่าเราจะทำอะไรลูกค้าก็ให้การสนับสนุน เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรามีความซื่อสัตย์เนี่ยมัน มันมีแต่ได้กับได้นะครับผม มันได้กับเราและได้กับลูกค้าด้วยนะครับผม ข้อต่อมาเนี่ย ให้เรามอบสิ่งที่คิดว่าดีที่สุดให้กับลูกค้านะครับ เอ่อบางสิ่งบางอย่างเนี่ย <coughs> ลูกค้าเขาเขาอาจจะที่ อาจจะไม่ได้บอกเราตรงๆว่าเขาอะต้องการแบบไหน แต่ตัวเราเองนะครับ เรารู้ limit ของบริการเราอยู่แล้วว่าเราสามารถทำได้ดีกว่า ทำได้เยี่ยมกว่านะครับ เพราะฉะนั้นบางสิ่งบางอย่างที่ลูกค้าเขาไม่ได้พูดบอกมาว่ากำชับเราเนี่ยให้เราทำให้แบบ เต็มที่เลยนะครับทุกคน ถ้ามีทั้งห้าข้อนี้นะครับ ไม่ว่า เพื่อนๆนะครับ จะทำธุรกิจอะไรไปหยิบจับธุรกิจอะไรเนี่ย บีมเชื่อเลยว่านะครับ ลูกค้าเนี่ยจะต้องกลับมาหาแล้วก็ กลับมาสนับสนุนนะครับ ให้เราได้มี ความเจริญก้าวหน้านะครับสำเร็จในธุรกิจนั้นๆแน่นอนนะครับ บีมมั่นใจมากนะครับผมขอบคุณนะครับผมที่รับชมคลิปจนจบนะครับ ก็ติดตามบีมได้นะครับที่เพจครูบีมสร้างธุรกิจจากศูนย์นะครับ มาร่วมสร้างความรู้ดีๆไปด้วยกันนะครับ